สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ก็อยู่ที่วัดเรือล่มนะคะแอดมินีพาท่านผู้ชมนะคะมาขอโชคลาภนะคะกับ เจ้าพ่อเจ้าแม่เรือล่มนะคะทั้งห้าชีวิตนะคะท่านผู้ชมนะคะซึ่งตั้งอยู่ที่วัดเทพชัยมงคลนะคะ ตำบลตาตุมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะคะเขาเรียก ที่เขาเรียกมานะคะท่านผู้ชมก็คือวัดเรือล่มนะคะที่ดังๆสมัยก่อนนะคะท่านผู้ชมนะคะ ค่ะก็แอดมินีก็มาขอ ได้งวดเก้าห้ากับ เจ็ดห้านะคะท่านผู้ชมนะคะงวดที่ผ่านมาแอดมินีไม่ได้ตามนะคะ วันนี้ก็เลยพาท่านผู้ชมนะคะมา ดูตัวเลขนะคะที่ไม้พายนะคะก็จุดธูปแล้วนะคะขอกับพี่แสดพี่เรียนแล้วนะคะแล้วก็ผู้ที่เสียชีวิตทั้งห้านะคะจำชื่อได้ไม่หมดนะคะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะเดี๋ยวแอดมินีจะพาท่านผู้ชมนะคะไปดูที่ไม้พายไปส่องดูด้วยกันนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวตามแอดมินีไปส่องดูด้วยกันเลยนะคะ ค่ะท่านใดที่เข้ามาชมมาดูก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอย่าลืมนะคะ อันนี้คือด้านหลังเพราะด้านหน้านะคะท่านผู้ชมด้านหน้าของ ไม้พายนะคะ ก่อนที่แอดมินีนะคะจะ มาส่งให้ท่านผู้ชมดูนะคะก็ได้ มาดูแล้วนะคะท่านผู้ชมนะคะมาใช้สมาธินะคะเพราะว่า แอดมินีถ้าจะมาขอนะคะก็ต้อง เป็น สมาธิก่อนนะคะสมาธิต้องนิ่งๆนะคะท่านผู้ชม ถึงจะเห็นตัวเลขนะคะ ใช้จิตสัมผัสนะคะท่านผู้ชมนะคะเพราะว่าทุกครั้งนะคะที่แอดมินีมาขอนะคะก็จะ ต้องเป็นจิตนิ่งๆนะคะ เงียบๆนะคะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะวันนี้ก็มาด้วยกันกับ มิว channel นะคะ มาด้วยกันสองคนแอดมินีมองเห็นตัวเลขแล้วเด้อนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวส่งให้ท่านผู้ชมดูนะคะ มองด้วยตาเปล่านี่คือเห็นชัดมากนะคะท่านผู้ชม จุดนี้นะคะแถวๆนี้นะคะ
แล้วนะคะก็เห็นตัวเลขแล้วนะคะ เห็นตัวเลขที่เรือแล้วที่ที่ไม้พายแล้วนะคะท่านผู้ชม วันนี้แอดก็มากับแอดมณีนะคะท่านผู้ชมวันนี้
จ้าสวัสดีจ้า
มา
มาส่องดูด้วยกันนะคะ
มาส่งดูกับแอดมณีนะคะ
จ้ะ เพราะว่าแอดมินีก็เคยส่องได้อยู่ เห็นแล้วเอ็นเอ่อไอมิวมิวเห็นแล้ว
เห็นไหมคะ
เห็นค่ะเห็นอยู่
อืม
ตอนตอนที่เราจะมาส่งมามาถ่ายลงมาถ่ายโทรศัพท์มาจอน่ะ
ค่ะ
คือมองเห็นด้วยตาเปล่า ตาเปล่ามองเห็นเป็นเนี่ยตรงนี้นะ หกศูนย์ก่อนนะตอน
หกศูนย์ก่อน
ค่ะ มองเห็นสองตัวก่อน ตอนแรกก็ไม่ได้ลูบแป้งเนาะก็แค่เอามือลูบๆอ่ะ
จ้ะ ค่ะ
เอามือลูบๆแบบนี้นะคะ สองสาม รอบนะคะ ก็มองเห็นเป็นหกศูนย์ก็อธิษฐานขอพี่เสรพี่เรียน ขอให้เห็นตัวเลขชัดๆ เหมือนงวดเก้าห้ากับเจ็ดห้าแอดมินีก็อธิษฐานแบบนี้นะคะ
อืม
จ้ะก็พอเอามือถูๆลูบๆไปสองสามรอบก็มองเห็นหกศูนย์ก่อน
อืม
ค่ะ พอมองดูอีกทีก็เห็นเป็นเจ็ดตรงนี้
จ้ะ
เห็นไหมเอ๊ะมิวเห็นไหม
เห็นค่ะได้ได้
เห็นไหมเอาจอมาใกล้ๆเลยอ่ะ
ได้จะส่งให้
ให้ท่านผู้ชมดูชัดๆ
อืม อืมเห็นแล้วค่ะ
เห็นเป็นสามตัวตัวนี้เนาะ พอสองตัวเห็นแล้วหกศูนย์อ่ะ
จ้ะ หกศูนย์เห็นแล้ว
ค่ะ พอตอนนี้ก็มองไปก็เห็นเป็นเจ็ดเนี่ยเจ็ดตรงนี้
เจ็ดตรงนั้นค่ะ
จ้ะเจ็ดตรงนี้ปุ๊บ อ่ะ พอตอนนี้เลขขึ้นมาเรื่อยๆนะ ตัวเลขอะขึ้นมาเรื่อยๆ ก็จะมองเห็นตรงนี้ ตรงนี้เป็นแปด มองด้วยตาเปล่านะ มองเห็นเป็นแปดเนี่ย
ค่ะ เป็นแปดตรงไปส่องใกล้ๆ
ค่ะ ค่ะสี่ตัว
แปดเจ็ดหกศูนย์
ค่ะ มองเห็นเป็นแปดเจ็ดหกศูนย์
เออเมื่อกี้มองตาเปล่าก็ชัดแล้วมาส่องอย่างนี้ก็เห็นอีกนะคะเนี่ย
เห็นไหม
เห็นค่ะ
อืม นั่นแหละก็มองเห็นตรงนี้แหละ ตัวเลขใหญ่ด้วยสีดำๆ
จ้ะ เจ็ดหกศูนย์น่ะใหญ่แต่แปดเอสเห็นตัวไม่ค่อยใหญ่
เล็กๆบ่เอาข้างหน้าของแอดมินีใช่ไหม
จ้ะ ค่ะ
แต่พอมาส่องแบบนี้ตัวเลขมันเหมือนจะเปลี่ยนนะนี่ สองสี่หรือเปล่า ตรงที่เห็นเลขแปดอ่ะ มันเปลี่ยนนะ
นี่ขยายค่ะ
เนี่ยตรงนี้นะ ตรงนี้เมื่อกี้เห็นแปดใช่ไหม
จ้ะจ้ะตรงนั้นเห็นแปด
พอพอมาส่ง เอาโทรศัพท์มาส่งเนี่ย ตรงนี้มันเลขสอง นี่มันเลขสองแล้วก็สี่อ่ะ มาอย่างนี้นะเอ่อมิว
จ้ะ
สองมาอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็สี่อ่ะสองกับสี่คือตวัดหางตวัดเดียวกันน่ะ ตัวเดียวกัน
อืม
นะสำหรับตัวอ่าเอ็ดมินีมองเห็นแบบนี้น่ะ สองสี่ข้างหน้า
ข้างหน้าเป็นสองสี่ใช่ไหมคะ
ค่ะ ตอนแรกเห็นแปดแต่ทีนี้ตัวเลขเปลี่ยนพอมาส่งนะ พอเอาโทรศัพท์มาส่งแล้วตัวเลขเปลี่ยน
แต่เลขสองมันจะเป็นแบบเส้นบางๆใช่ไหม
ดำๆใช่ไหม
จ้ะแบบเส้นบางๆดำ
ใช่ใช่ บางๆแล้วก็สี่อยู่อยู่ข้างหลังเลขสอง
ๆเส้นมันจะติดกันเลขสี่
ใช่ใช่ค่ะเส้นจะติดกันเห็นไหม
อ๋อเห็น เห็นเห็นแล้วค่ะเห็นแล้วค่ะ
อืมตอนมองด้วยตาตอนมองตาเปล่าเนี่ยเรามองเห็นเป็นแปดเนาะ
จ้ะ
แปดพอโทรศัพท์มาส่องก็เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวดู อันนี้สอง แล้วก็สี่เนี่ย
จ้ะ
มาอย่างนี้ เห็นไหม
กินแล้วค่ะ
อืมสองสี่
ก็จะเห็นเป็นสองสี่ถ้าเป็นเห็นครั้งแรกก็จะเป็นแปดเจ็ดหกศูนย์เนาะ
ค่ะแปดเจ็ดหกศูนย์ แต่พอเรามาส่องดูตัวเลขเปลี่ยนตรงแปดอะ เปลี่ยนเป็นสองกับสี่ แต่ว่าเจ็ดหกศูนย์นี่คือยังตัวเดิมอยู่
ยังตัวเดิมยังชัดอยู่
ชัดอยู่ตัวเดิมอยู่ เปลี่ยนแต่แปดกับอ่านี่แหละ
แปดตัวเดียวที่เปลี่ยน
แปดตัวเดียวที่เปลี่ยนเป็นสองสี่ เนาะว่าไหม
จ้ะ หรือว่าจะมา
ตัวเลขใหญ่ด้วยนะ
มาสองสองตัวล่างสามตัวบน
ใช่ใช่ก็แสดงว่าพี่แสดงก็จะให้สองตัวล่างกับสามตัวบนนะเนาะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งไว้ ดูนะคะท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่าถ้า ดูในคลิปอาจจะไม่ทันเพราะว่ามือก็จะไม่นิ่งเท่าไหร่เนาะ มันจะ
เจ็ดหกหกศูนย์นะชัดนะเนาะ
ใช่เจ็ดหกศูนย์นี่ชัดมาก สองสี่ก็ชัดนะเหมือนกัน สี่คือหางมันไม่ยาวเท่าไหร่นะ
มันติดกับสอง
ใช่ติดกับสองแล้วก็ตวัดหางมาขีดมาเป็นสี่อ่ะ
จ้ะ
สองสี่อ่ะสรุปแล้วก็คือสอง
สองสี่
สองสี่เจ็ดหกศูนย์
อืม
อืมก็ให้ทั้งสามตัวแล้วก็สองตัว ให้ชัดๆเนาะ
ก็ให้ท่านผู้ชม จ้ะ ก็ให้ท่านผู้ชมลองส่องไปกับพวกเราสองคนเนาะแอดเนาะ
ค่ะ ส่งไปพร้อมกับแอดสองแอดนะคะแอดมินีกับแอดมิวนะคะ
ค่ะ
เข้ามาดูก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้ดูเลยนะคะ
เดี๋ยวจะพลาดช็อตเด็ดๆนะคะ
ค่ะ เพราะว่าไม้พายก็ให้ถูกมาเรื่อยๆอยู่นะ แต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีคนมาขอเท่าไหร่เนาะ
ค่ะ
ก็จะมี
ช่วงนี้เงียบหน่อย
ก็จะมีแค่แอดแอดมาส่งนะคะท่านผู้ชม
มาส่องแล้วก็มีผู้โชคดีที่ทางไกลเขาได้เหมือนเขาฝันแล้วก็มามากันเองเนี่ยนะ
อ๋อมากันเองใช่ไหมคะ
จ้ะ
อ๋อ
เท่าที่มาวัดก็เห็นหลวงตาเล่าให้ฟังนะ
อืมแต่เราไม่ได้มาเนาะ
เขาโชคดี จ้ะ เขาโชคดีเขาก็มาทำบุญ
อืมค่ะ ดูเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมนะคะดูข้างๆเรือลำที่หนึ่งอ่ะมิ้วขยับไปอีกอ่ะ
เห็นไหม
เห็นเห็น
เห็นตัวไหนวะ
เห็นหกศูนย์โอ้ยขนลุกมากเลย ไหนเนาะมองด้วยตาเปล่ามองชัดมากเลยอ่ะ
ยังไม่เห็นเลย
นี่ตรงนี้เนี่ยมิ้ว
เดี๋ยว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 
นี่หก เห็นไหม ตรงนี้หกตรงข้างบนนี่ศูนย์ ศูนย์ใหญ่
โอ้ศูนย์ใหญ่
ใช่นี่ตรงนี้เป็นหก
จ้ะ เห็นแล้วเห็นแล้วค่ะ
เห็นไหม
จ้ะ ไอ้ที่อันนี้นะ
ใช่ใช่นี่นี่ตรงนี้
อืม
นี่หกศูนย์อันนี้หกอันนี้ศูนย์
อืม
เนี่ย
โอ้ได้อีกโอ้ก็ได้ตัวเดียวกันเนาะ
ตัวเดียวกันกับไม้พาย
ตัวเดียวกันกับไม้พายก็ไม่ต้อง ไม่มีหลายตัว
ค่ะตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันแต่อย่าลืมตีลังกาด้วยนะคะท่านผู้ชม
ใช่ หกกับเก้าตัวเดียวกันอาจจะเป็นเก้าศูนย์ก็ได้
จ้ะ เก้าศูนย์ก็ได้หกศูนย์ก็ได้
จ้ะ มองด้วยตาเปล่านี่คือเห็นชัดมากเลยนะ ชัดมากตาเปล่านะ
จ้ะ
ส่องไม้นี่ก็เห็นชัดเหมือนกันนะในโทรศัพท์นะ เดี๋ยวซูมให้ท่านผู้ชมดู
อืม อืมโอ้เห็นอยู่นะ
นี่นี่ นี่ตรงนี้ใช่
หก ศูนย์อืม
ศูนย์ศูนย์ใหญ่มากเลยเนาะ
จ้ะศูนย์ใหญ่
หกเล็กหน่อย
หกหกหกไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่แต่เห็นเป็นหก
ใช่ ค่ะ อันนี้ข้างเรือลำที่หนึ่ง ตัวเดียวกันกับไม้พายเนาะ
ตัวเดียวกันกับไม้พายตัวเลขก็ไม่เยอะนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าได้ตัวเดียวกันอย่าลืมตีลังกาด้วยนะคะ
จ้ะ ทำไมวันนี้มองเห็นแต่เลขหกเนาะเนาะ
หกมามั่งนะ หกศูนย์
เนี่ยตรงนี้เราก็มองเห็นหกอีกแล้วในเอ็นมิว โอ้
นี่นะ
นั่นแหละตรงนั้นอ่ะหกใหญ่มากเลย
หกใหญ่
คือมองด้วยตาเปล่านะคือ
จ้ะ
คือเรามองไปอ่ะตามองไปก็เห็นแต่เป็นเลขหกอ่ะ คือมองไปก็เห็นแต่เลขหกเห็นไหม
หกหกแต่มันเป็นหกใหญ่เนาะ
ใช่หกใหญ่ดำๆตัวเดียวเลย
ตัวเดียว
โคโลเลย เนาะ
จ้ะ
โอ้ชัดจริงๆเลยนะคะท่านผู้ชม
นี่นะคะท่านผู้ชมอาจจะชี้ให้ดู
นั่นแหละมองด้วยตาเปล่ายิ่งชัดนะคะ
บ่มือเอ็ดก็ไม่เห็นนะคะ
นั่นแหละตรงนั้นแหละมิ้วตรงนั้นแหละ
นี่เนาะ
อืม
ตัวใหญ่อันนี้เห็นหกตัวเดียวนะคะสงสัยจะหกจะมางวดนี้ค่ะ
เนาะ
หกจะมางวดนี้นะคะท่านผู้ชม
หกใหญ่ตัวดำดำ
หกใหญ่ตัวดำๆเลยอันนี้จะเป็นเลขศูนย์บ่เนี่ยมองไป
อืม
แต่ศูนย์รีรี ศูนย์รีรี
ศูนย์ดำดำเนาะ
เออ
อยู่คนละมุมเออสรุปแล้วก็มองเห็นเป็นหกศูนย์อย่างว่าเนาะ หกศูนย์สองที่สามที่นะคะวันนี้
สามที่
ที่ไม้พายแล้วก็ข้างเรือลำที่หนึ่ง
ข้างเรือ
หกศูนย์มีสองจุดเนาะที่เห็นน่ะ
จ้ะ
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะแอดมินีก็จะสรุปตัวเลขนะคะให้ท่านผู้ชมนะคะ ดูท้ายๆคลิปนะคะ ตัวเลขนะคะของ อวัดเรือล่มนะคะท่านผู้ชม นะคะตัวเลขที่เห็นนะคะที่ไม้พายนะคะก็มองเห็นนะคะ อตอนแรกมองเห็นเป็นหกศูนย์ อพอทีนี้ตัวเลขขึ้นมาก็เป็นเจ็ดนะคะเจ็ดหกศูนย์แล้วก็แปดนะคะท่านผู้ชม ตอนแรกก็มองเห็นเป็นแปดเจ็ดหกศูนย์นะคะสี่ตัว ทีนี้แอดมินีก็ตัดให้ท่านผู้ชมนะคะ ตัดให้ท่านผู้ชม เจ็ดหกศูนย์ สามตัวแล้วก็แปดเจ็ดนะคะท่านผู้ชมแล้วก็สองสี่นะคะ สองสี่นี่คือเห็นทีหลังนะคะ กับตัวเลขที่ แอดเห็นแปดแล้วก็ตัวเลขเปลี่ยนเป็นสองสี่นะคะท่านผู้ชมก็ ตัดเล่นมาให้ท่านผู้ชมแล้วนะคะ ถ้าชอบตัวไหนก็ตัดเล่นเอานะคะท่านผู้ชมนะคะให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ตัวเลขไม้พายนะคะ วัดเรือล่มนะคะ งวด สิบหก ธันวานะคะ สองห้าหกสี่ นะคะ ท่านผู้ชมนะคะ ค่ะท่านใดที่เข้ามาดูมาชมนะคะ ก็ขอให้มีโชคนะคะ ขอให้ดวงวิญญาณทั้งห้าชีวิตนะคะ ให้โชคให้ลาภกับ เอฟ ซี ของช่องนี้ด้วยนะคะ ท่านผู้ชม ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมนะคะ แอดมินีก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ในคลิปนี้นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมนะคะ โชคดีนะคะ รวยๆทุกคนทุกท่านนะคะ ลาท่านผู้ชมไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า